รายงานข่าวสุขภาวะภาคอีสาน สานใจสานพลัง
ครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรายการสานใจสานพลังสร้างสุขภาวะจากจังหวัดอำนาจเจริญภาคตะวันออกเฉียงเหนือวันนี้ก็กลับมาพบท่านผู้ฟังอีกเช่นเคยครับครับผลผลิตของ สมัชชาสุขภาพแห่งชาติ เรื่องของเครื่องมือในการขับเคลื่อน ภารกิจของสำนักงานคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติ มานาทีนี้ถือว่าประสบผลสำเร็จ นั่นหมายถึงขณะนี้ในชุมชนเขต ตำบล ต่างๆในพื้นที่จังหวัดอำนาจเจริญ นะครับหลายตำบลครับแต่ล่าสุดนี้เป็นตำบลสร้างนกทาอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญครับได้ประกาศ ธรรมนูญสุขภาพตำบลสร้างนกทา นะครับเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับถือว่าเป็นกิจกรรมของภาคประชาชนร่วมกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ร่วมกับ ท้องที่ นั่นหมายถึงกำนันผู้ใหญ่บ้านสารวัตรกำนันผู้ช่วย ผู้นำท้องที่ผู้นำธรรมชาติ นะครับและก็ท้องถิ่นนายกอบต ปลัดรักษาการนายกอบตสร้างนกทาและภาคีเครือข่าย สภาองค์กรชุมชนนะครับได้มีมติร่วมกันว่า ถึงเวลาแล้วที่จะต้องประกาศธรรมนูญสุขภาพตำบลสร้างนกทา ซึ่งมีหลากหลายข้อที่ผ่านการประชาคมพูดคุย นะครับเริ่มตั้งแต่การลดละเลิกอบายมุขทุกอย่าง ในพื้นที่ชุมชน การจัดงาน ต้องไม่มีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ครัวเรือนทุกครัวเรือนต้อง ลดการเล่นการพนันซื้อหวย นะครับไม่เล่นการพนัน ทุกครัวเรือนต้องเข้าใจสุขภาพสมาชิกภายในบ้านงด เลิกสูบบุหรี่ อย่างนี้เป็นต้น สิทธิของ สตรีในหมู่บ้านชุมชน สามีต้องเคารพสิทธิสตรี สามีต้องเคารพสิทธิของ ภริยา หลากหลายข้อครับที่กำเนิดขึ้นโดยเฉพาะเรื่องของสุขภาพพระสงฆ์ ก็มีการพูดถึง นะครับว่าจะต้องดูแลสุขภาพพระสงฆ์ นะครับการจะนำภัตตาหารถวายพระ จำเป็นต้องสุกใหม่ นะครับไม่จำเป็นต้องดีเลิศนะครับขอให้เป็นอาหารพื้นถิ่น นะครับหลีกเลี่ยงรสเผ็ดมันเค็ม นะครับหรือค้างคืนนำอาหารตั้งแต่เมื่อวานใส่ตู้เย็นตอนเช้า อุ่น ไปวัดอย่างนี้หลีกเลี่ยงเป็นต้น อย่างไรก็ตามนะครับการป้องกันการแพร่ระบาด ไวรัสโควิด สิบเก้า ขณะนี้ นะครับนอกจาก สมาชิกภาคีเครือข่ายสมัชชาสุขภาพ ตำบลสร้างนกทาที่ได้ประกาศธรรมนูญไปแล้วนั้น ก็ได้ดำเนินกิจกรรม อย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะติดตามฟังข่าวสารจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอำนาจเจริญ ติดตามฟังข่าวสารจากผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ คำสั่งประกาศต่างๆที่เกี่ยวข้องกับ การป้องกันโรค ซึ่งอันตรายที่สุด ในขณะนี้โควิด สิบเก้า นั้นต้อง ให้งดการจัดกิจกรรมประเพณีทุกประเภทในพื้นที่ตำบลสร้างนกทา ประเพณีสงกรานต์งานแต่งงานบวช นะครับหยุดทั้งหมดนะครับหยุดกิจกรรมที่จะมีการรวมคนมากๆรวมคนหมู่มากไว้ในที่เดียวคับแคบอันนี้งดครับเป็นมติของธรรมนูญซึ่งบัญญัติไว้ นะครับ การปฏิบัติ ต้องต่อเนื่องจากนี้ไปจนสถานการณ์คลี่คลายก็คือทำความสะอาดตลาดสด ตลาดสด ที่จัดขึ้นในพื้นที่ นะครับจะต้องทำความสะอาดอย่างต่อเนื่อง มีจุดบริการล้างมือเจลแอลกอฮอล์นะครับที่ทางเข้าทางออก นะครับในพื้นที่ที่พี่น้องประชาชนเดินทางไปติดต่อ นะครับบริเวณ โรงเรียนสถานศึกษาต้องมีจุด นะครับ บริการล้างมือเจลแอลกอฮอล์ นะครับนอกจากนั้น แม่ค้าพ่อขาย ที่เป็นผู้ขายของประจำค้าอาหารขายอาหารประจำ ก็มีบริการหน้ากากอนามัย แจกให้ฟรีครับสำหรับผู้ที่ เป็นแม่ค้าขายอาหารในเขตสิบเก้าหมู่บ้านหนึ่งตำบลตำบลสร้างนกทามีทั้งหมดสิบหกหมู่บ้านนะครับก็มีการวางแผนและก็กำหนด ทำความสะอาดวัดวาอารามโรงเรียนสถานที่ต่างๆที่พี่น้องประชาชน ได้ไปติดต่อ นะครับไปใช้บริการนะครับให้มีจุดล้างมือ เจลแอลกอฮอล์ ตามสถานที่ต่างๆครบถ้วน นะครับนอกจากนั้นก็ ให้ระมัดระวังเรื่อง การใกล้ชิดกับบุคคลที่เดินทางจาก กรุงเทพมหานคร หรือปริมณฑลนะครับที่เป็นลูกบ้านนะครับเดินทางเข้ามาต้องแจ้งให้กำนันผู้ใหญ่บ้าน เจ้าหน้าที่กรรมการหมู่บ้านทราบตามแบบฟอร์ม นะครับแจ้งชื่อสกุล มาจากไหนอาการเป็นอย่างไร นะครับมาจากที่ไหนจะไปที่ไหนอย่างไรเป็นต้น อันนี้ก็เป็นข้อมูลส่วนหนึ่งที่ คณะกรรมการ ชาวตำบลสร้างนกทาเครือข่ายสมัชชาสุขภาพจังหวัดอำนาจเจริญ นะครับได้ประกาศธรรมนูญสุขภาพตำบล นะครับ โดยเฉพาะจังหวัดอำนาจเจริญนั้น นะครับมี ตำบล เทศบาลหลายแห่งนะครับ ได้ดำเนินการประกาศธรรมนูญสุขภาพเริ่มต้นก็ที่ ตำบลเปือยอำเภอลืออำนาจจังหวัดอำนาจเจริญนะครับก็เป็น เทศบาลตำบลแห่งแรกที่ประกาศธรรมนูญสุขภาพตำบล ตามไปด้วยเทศบาล ตำบลพนาว่าที่พันตรี เผชิญลาภอินทรจันทร์นะครับคณะก็เดินทางไปร่วมเสวนา กับการจัดสมัชชาสุขภาพแห่งชาติ ที่กรุงเทพมหานครทุกปีทุกสมัยที่จัดขึ้นก็นำแนวคิดต่างๆมาบูรณาการ ในพื้นที่นะครับเรื่องของขยะก็มีการประกาศทำ เอ็ม โอ ยู กับพี่น้องประชาชนครัวเรือนต้องช่วยกัน นะครับหลายพื้นที่ครับเป็นความภาคภูมิใจมากที่รายการสานใจสานพลังมีโอกาสได้ลงเก็บข้อมูล แล้วนำมาเผยแพร่ผ่านสื่อต่างๆในท้องถิ่นแจ้งให้ประชาชนได้ตระหนักรู้เข้าใจในเรื่องของการป้องกัน สุขภาพร่วมกันนะครับสร้างจิตสำนึกที่ดี ในการป้องกันโรคที่จะเกิดขึ้นไม่รู้ว่าโรคภัย จะเข้ามา พื้นที่ด้วยช่องทางใดใคร ที่จะต้องร่วมมือกันบ้างนะครับในขณะจังหวัดใกล้เคียง ที่จังหวัดอุบลราชธานี ก็ทราบว่ามีผู้ป่วย นะครับผู้ติดเชื้อ จำนวน ถึง เจ็ดแปด รายนะครับ นี่ก็เป็นเรื่องที่น่าวิตกโชคดีครับในพื้นที่จังหวัดอำนาจเจริญ ยโสธรมุกดาหารในโซนนี้ไม่ปรากฏ ตามรายงานข่าวนะครับดังนั้นจำเป็นต้องร่วมกันผนึกกำลังป้องกันต่อไปนะครับฝากถึง นายกอบตนายกเทศมนตรีตำบล นายกเทศมนตรีเมืองนะครับเรื่องขยะมูลฝอยเรื่องการป้องกันเรื่องจุดบริการ จุดล้างมือจุด เจลแอลกอฮอล์นะครับให้พี่น้องประชาชนได้ รับบริการเหล่านี้เป็นต้นหากพื้นท้องที่ใด ครอบครัวใด ไม่มี หน้ากากอนามัยนะครับสามารถขอรับบริการได้ขณะนี้ก็ได้มี พลังจิตอาสา นะครับเกิดขึ้นมาก สืบเนื่องจาก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบพระองค์ได้ ให้พี่น้องประชาชนรวมพลังจิตอาสาก็นำพลังจิตอาสาเหล่านี้มาผลิตหน้ากากอนามัย แจกก็เป็นเรื่องที่น่าภาคภูมิใจนะครับโดยเฉพาะ พ่อค้าแม่ขายในตลาดนะครับบางรายก็ขาดแคลนเรื่องของหน้ากากอนามัยก็มีผู้ใจบุญ มีจิตอาสาแจกให้ดังนี้เป็นต้นครับรายการสานใจสานพลังก็ขออยู่เคียงข้าง พี่น้องประชาชนครับเราจะป้องกัน โรคติดต่ออันร้ายแรงอันนี้ให้ผ่านพ้นไปได้ นะครับ ครับรายการสานใจสานพลังเวลาหมดครับสัปดาห์หน้าเราพบกันใหม่วันนี้ทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ
รายงานข่าวสุขภาวะภาคอีสาน สานใจสานพลัง